สวัสดีครับผมโจนะครับผมจะพาทุกท่านมาดูงาน ดี ไอ วาย ง่ายๆนะฮะวัสดุอุปกรณ์ก็มีตลับเมตรนะครับ แล้วก็มีเลื่อยนะครับเลื่อยสำหรับตัดท่อนะฮะ แล้วก็ดินสอนะครับนำ มา mark จุดนะครับใช้สำหรับ mark จุดที่จะทำการตัดนะครับ โดยการทำนี้ผมได้วัสดุมาก็คือเป็นท่อ พี วี ซี นะครับจาก ร้านที่ส่งไม้เท้ามาให้นะฮะแล้วก็มีสว่านนะครับไว้สำหรับยิงน็อตสกรูนะครับเพื่อที่จะยิงยึดขับ ไม้หรือฝาผนังจุดที่เราต้องการติดตั้งนะฮะอันนี้ก็ใช้ตลับเมตรนะครับในการวัดนะฮะ ความยาวนี่ก็จะวัดที่สองนิ้วนะฮะอยู่ที่สองนิ้วทุกท่อนนะครับโดยใช้การตัดในลักษณะสี่สิบห้าองศานะครับเพื่อที่จะใช้ในการยิงน็อตได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะฮะเราเลื่อยไปนะครับตัดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็มานำติดตั้งนะครับนำท่อ พี วี ซี ที่ตัดไว้มาติดตั้งโดยใช้น็อตสกรูยิงเหล็กนะฮะหัวสว่านยิงเหล็กนะครับยิงเข้าไปกับ แผงเหล็กนะครับแผงเหล็กอันนี้เป็นรั้วนะครับรั้วบ้านนะฮะแล้วเราก็ลองทดสอบในการใช้งานดูนะครับโดยใช้ไม้กวาด ทางมะพร้าวนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นที่เก็บที่ตักขยะนะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะก็เป็นงาน ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับใครมีเวลาว่างก็ลองทำใช้ดูนะฮะ ถือว่าเป็น งานที่ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับอย่างมากก็เสียค่าน็อตตัวละบาทนะครับ